ลมกับพระอาทิตย์ กระครั้งหนึ่งนานมาแล้ว บนท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ไพศาล มีเพื่อนสองคนที่ต่างกันสุดขั้ว นั่นก็คือ เจ้าลมแรงกับคุณพระอาทิตย์ ทั้งสองมักจะพูดคุยกันทุกวัน มองโลกใบนี้จากฟากฟ้า และบางครั้งก็หยอกล้อกันตามประสาเพื่อนฟ้า วันหนึ่งเจ้าลมแรงก็เกิดอารมณ์ขึ้นมา มันพัดปุยเมฆกระเจิดกระเจิง ดูสิ พอข้าพัดแค่ต้นไม้ยังโยกไหว ใบไม้ยังปลิว คนก็ยังต้องเอามือปิดหน้า พระอาทิตย์ยิ้มและใจเย็นไม่โต้เถียง แต่ข้าว่านะ ความแข็งแกร่งจริงๆ อาจจะไม่ได้อยู่ที่พละกำลังเพียงอย่างเดียวนะสายลม ฮะ งั้นเรามาแข่งกันดีกว่า ลมพูดพร้อมสะบัดตัวแรง นั่นไง เห็นไหม มีชายคนหนึ่งเดินอยู่ตรงนั้นไง เห็นไหม เขาใส่เสื้อคลุมอยู่พอดีเลย เจ้าลมชี้ไปยังชายคนหนึ่งที่กำลังเดินไปตามทาง เขาสวมเสื้อคลุมผ้าหนาๆ เดินเงียบๆอย่างสบายใจ ลมหัวเราะ <laughs> แล้วพูดว่า งั้นเรามาแข่งกันไหม ว่าใครจะทำให้เขาถอดเสื้อคลุมนั้นออกมาได้ก่อน ใครทำได้ ก็ถือว่าเป็นผู้ชนะ พระอาทิตย์ยังคงยิ้มอย่างใจเย็น ตกลงสิ เริ่มได้เลย ข้าจะรอดู เจ้าลมแรงลูบมือ ที่มองไม่เห็นแล้วตะโกน เตรียมตัวให้ดีนะ เจ้าคนเดินถนน ข้าจะเป่าจนเสื้อคลุมปิดรุยเลยล่ะ ลมเริ่มพับแรงขึ้น แรงขึ้น และแรงขึ้น แต่เกิดอะไรขึ้นนะ ชายคนนั้นกลับยิ่งดึงเสื้อคลุมมาห่อตัวแน่นเข้าไปอีก ก้าวเดินเร็วขึ้น พร้อมกับเอามือจับเสื้อไว้แน่น กับลมที่เย็นเยือก ลมไม่ยอมแพ้ เขาพัดแรงขึ้น ยิ่งกว่าเดิม จนทำให้ต้นไม้สั่นไหว ใบไม้ปลิวว่อน แต่ชายคนนั้นก็ยังคงไม่ถอดเสื้อคลุม แถมดูเหมือนว่าจะหนาวกว่าเดิมซะอีก ในที่สุด ลมก็เหนื่อย เป่าจนเหนื่อยก็ยังไม่ได้ผลเลย ทำไมล่ะ เจ้าลมบ่นพร้อมถอดหายใจยาว ถึงคราวข้าแล้วนะ พระอาทิตย์พูดเบาๆด้วยรอยยิ้มอย่างอ่อนโยน จากนั้นเขาก็ค่อยๆส่องแสงออกมาอย่างนุ่มนวล ไม่ร้อนแรงจนเกินไป แสงแดดอุ่นๆค่อยๆลูบไล้ไปตามถนน เหนือยอดไม้ และบนตัวของชายหนุ่มคนนั้น ดินแดนถนนรู้สึกได้ทันที อากาศอุ่นขึ้นแล้วแฮะ เขาชะลอฝีเท้ายิ้มออกมาเบาๆ จากนั้นก็ถอดเสื้อคลุมออกแล้วพาดไว้กับแขนพร้อมกับเดินต่อไปอย่างสบายใจ พระอาทิตย์หันไปมองเจ้าลม เห็นไหมล่ะ บางครั้งความอบอุ่นและความอ่อนโยนก็สามารถทำสิ่งที่ความรุนแรงทำไม่ได้ เจ้าลมยิ้มเขินๆและพยักหน้าเบาๆ กะกะ ข้าเข้าใจแล้วแหละพระอาทิตย์ ข้าอาจจะต้องหันไปใช้วิธีที่นุ่มนวลกว่านี้บ้างแล้วแหละ แง่คิดจากนิทานเรื่องนี้ ความอ่อนโยนมักจะชนะความรุนแรง และไม่ต้องแข็งแกร่งเสมอไป แค่มีความเมตตาและเข้าใจผู้อื่น ก็ทำให้โลกอบอุ่นได้แล้ว จบบริ